าวค่ะ บีบใส่แก้วเลยค่ะเพื่อนๆ ลงไปเลย ห้องน้ำหอมแบบรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องทนนั่งปวดหัวนะเพื่อนๆนะห้องน้ำเหม็นเนี่ยบีบใส่ให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ
ทำแป๊บเดียวค่ะ ชักโครกขาวจั๊วะไร้คราบไร้กลิ่นจ้า
หลังจากนั้นค่ะ เราก็ เปิดน้ำส้มสายชูเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราเทน้ำส้มสายชูใส่ลงไป1แก้วเลยค่ะเพื่อนๆนี่เหม็นๆมากๆ ต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะ
บ้านใครห้องน้ำเหม็นมากๆ ทนไม่ไหวค่ะดมจนปวดหัวค่ะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็เตรียมสูตรนี้มาก่อนนะคะ นี่เป็นผงซักฟอกนะคะ เลือกที่กลิ่นหอมๆได้เลยนะคะเพื่อนๆโรยอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ขัดได้เลยนะคะ แล้วเราก็ขัดเลยค่ะเพื่อนๆ